สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องยางพาราพารวยเกษตรบ้านๆคือเก่านะครับเมื่อนี้เป็นบรรยากาศ จากที่เขาสวนยางนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศการขายยางสด นะครับยางก้อนถ้วยเป็น อ่าลานประมูลนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะฮะ อยู่ที่ อ่าตำบลโคกงอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อันนี้เป็น ยางรอบแรกของปีหกเจ็ดนะครับของปีหกเจ็ดประเดิม ประเดิมปีหกเจ็ดนะครับครั้งแรกนะฮะ เอ่อเซอร์ไพรส์ขนาดครับเซอร์ไพรส์ขนาด บ่คาดคิดเลยนะครับว่าราคา ราคาสีได้ สามสิบหกบาทครับพี่น้องสามสิบหกบาทห้าสิบแปดสตางค์ครับผม อันนี้ก็คือว่า เกินคาดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเห็นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาเจ้าซื้อกันอยู่สามสิบสี่บาทนะครับ วันนี้ราคายางแนวโน้มมันขึ้นนะฮะราคาโรงงานก็ขึ้นนะครับ อ่าราคาเมื่อนี้ก็เลยได้อยู่สามสิบหกบาทห้าสิบแปดสตางค์ อ่าก็ถือว่า อ่า happy หลายนะครับ ดีใจหลายนะครับชาวสวนยางเฮาก็ อ่ายังบ่ทันเปิดหลายอยู่นะครับนี่ในกาเห็นเห็นนี่ก็ประมาณ อ่าสามสิบนี่ครับประมาณนี้แหละบ่เกินนี้นะครับ เศร้าสามสิบนี่แหละครับจากที่เบิ่งป้ายเนาะยางกับบ่ทันหลายนะครับก็เบิ่งแล้วก็ประมาณ อ่าห้าตันหกตันนี่แหละครับอืมเพราะว่า อ่าก็เริ่มกำลังเริ่มนะครับทยอยเปิดหน้ากันนะครับ แต่ว่าส่วนมากอะคันเห็น อ่าไผเปิดแล้วก็เริ่มสิเปิดกันคือกันนะครับ เพราะว่า อ่าราคาดีนะครับ ราคาดีเห็นคนหนึงเปิดเลยคนหนึงก็ต้องเปิดไปนำเพราะว่าเอ่อ อ่าก็ต้องตื่นกับราคานะครับ เพราะว่าปีนี้ราคาประเดิมรอบแรกนี่ในรอบในรอบสิบปีนะครับ พี่น้องนี่ อ่าตั้งแต่ผมกรีดยางมานี่เนาะผมก็เริ่มมากรีดยางปีห้าเจ็ดนะครับ ปีนี้ก็ปีหกเจ็ด สิบปีแล้วครับพี่น้องนี่ สิบปีผมก็เพิ่งมาพ้อนี่แหละครับ ราคาสามสิบหกบาทเนาะ อ่าที่เห็นสูงสุดอ่าปีนั้นนะครับ ปีห้าเก้านี่ประมาณ สามสิบสองบาทนะครับสามสิบสองบาทหนึ่งเนาะแต่ว่าปีนี้นี่ อ่าถึงสิเปิดหน้าใหม่ก็สามสิบหกบาท อ่าก็ ก็ถือว่าราคาสูงนะครับ กแนวโน้มก็ยังสิขึ้นนี่ได้ครับพี่น้องบ่แม่นว่าเปิดหน้าใหม่แล้วราคาสิสูงอย่างเดียวเนาะ อ่าเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างหลายๆเหตุหลายๆปัจจัยรวมๆกันแล้วนะครับ อ่าบ่ อ่ารู้ว่าด้วยสถานการณ์อ่าสถานการณ์สงครามบ่หรือว่า อ่าเหตุ อ่าภัยแล้งนะครับบ่นะครับที่เฮ็ดให้ยางมันขึ้นก็บ่รู้นะครับ หรือว่าด้วยที่รัฐบาลเขามาดูแลบ่ก็บ่รู้เนาะแต่ว่าที่รู้ๆก็คือชาวสวนยางเฮาน่ะ อ่า ได้ราคาดีนะครับ ที่รู้ตอนนี้แล้วก็ที่เห็น ที่เห็นเป็นวิกฤตนะครับ ที่เห็นเป็นวิกฤตตอนนี้ก็คือว่า อ่ ต้นยางนะครับต้นยางใบหล่นนะครับต้นยางใบหล่นรอบสองหลังจากที่แบบว่า ใบหล่นช่วง ช่วงเดือนธันวานะครับใบหล่นปกติของฤดูกาลต้นไม้เนาะใบไม้ผลิแล้วมันก็ อ่า มันก็ปลงไม้นะครับบัดนี้มาหล่นอีกนะครับช่วงเดือนเมษานะครับช่วงเดือนเม อ่าปลายนี่แหละครับปลายเมษาต้นพฤษภานี่มาหล่นรอบสองอีกนะครับอ่าหลายๆพื้นที่ผมไปอุดรมานะครับไปอุดรสกลเนี่ย นครพนมนะครับแถวนั้นก็เป็นคือการเบิดอีกครับก็คือแบบว่ายืน อ่ายืนต้นใบหล่นนะครับมันก็สิเฮ็ดให้ยาง อ่าส่วนหนึ่งก็ตายไปนะฮะส่วนหนึ่งก็ขั้นฝนมาใหม่นี่ก็เฮ็ดให้ อ่างอกใบใหม่อีกนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดให้น้ำยางผมว่ามันสิออกสู่ตลาดนี่สิน้อยลงกว่าเก่าอยู่มันมันก็บ่คือเก่าปานใดนะครับเพราะว่ามันบ่แม่นเหตุ อ่าปกติปานใดที่ใบยางมันหล่นสองรอบเนาะ โดยรวมแล้วคือในภาคอีสานนี่ใบหล่นสองรอบนะครับเฮ็ดให้ยาง อ่ายางยืนต้นตายบางส่วนนะครับยืนต้นตายบางส่วน นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำยางปริมาณน้ำยางออกสู่ตลาดนี่คิดว่าสิน้อยกว่าเก่าอยู่นะครับปีนี้ ก็เลยว่านะครับ อ่าปีนี้นะครับราคาแนวโน้มก็สิขึ้นไปหนาอยู่ครับ เผลอๆอาจสิเห็นฮอดอ่ายางก้อนถ้วยนี่ครับสี่สิบบาทก็ได้นะครับตอนนี้ก็ราคา อ่ายางก้อนถ้วยเท่ากันนี้นะครับที่เว้านี่ ก็คือสามสิบหกบาทนะครับสามสิบหกบาท สามสิบหกบาทห้าสิบแปดสตางค์นะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งป้ายเนาะ นี่แหละครับป้ายราคาประมูลเนาะอันนี้เป็นป้ายราคาประมูลยาง อ่าคน ที่ได้ก็คือคนที่ให้ราคาสูงสุดนะครับ อ่าสามสิบหกบาทห้าสิบแปดสตางค์เพราะมีรวมปันผลนำของกลุ่มเป็น อ่าสามสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับปันผลสิบสองสตางค์นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะฮะ นี่ อ่าเป็นยางหกมีดนะครับอยู่นี่รับหกมีดขึ้นไปแต่ก็รับเฉพาะค้าประจำนะครับ เริ่มสั่งยางกันนี่ก็สี่โมงเช้านะครับสี่โมงเช้าจังสิเริ่มสั่งกันนี่ก็ อ่าสั่งไปแล้วนะครับประมาณ เกือบครึ่งแล้วล่ะครับนี่เพราะว่ายางมันบ่หลายปานใดเนาะ อ่าสมาชิกก็มาถาเอาเงินกันนะครับมาถาเอาเงินกัน ก็เริ่มสั่งไปเรื่อยๆครับก็บ่หลายปานใดเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น อ่าเป็นร้านยางประจำตำบลนะครับที่แบบว่าสิบห้ามื้อ นะครับช่วงนี้ก็สิบมื้อสิบห้ามื้อขายเทื่อนึงนะครับและบัดช่วงยางออกหลายๆก็ จังสิขยับเข้ามาเป็นสิบมื้อขายเทื่อนึงนะฮะ อ่าก็แล้วแต่ช่วงนะครับช่วงนี้ก็ยังสิบห้ามื้อขายอยู่นะครับ อืมก็เริ่มสั่งกันไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศการสั่งยางไปนำนะครับ
ไปเป็นตาช่างไว้เนาะ มาพอดีแต่ว่า แม่น
หนึ่งหนึ่งศูนย์
อันนี้ก็สิใช้คนจดสองคนนะครับสองคนจดเนาะของของคณะกรรมการนี่สองคนจดแล้วก็เป็นของพ่อค้าจดหนึ่งคนรวมแล้วเป็นสามนะครับ อ่าคือสิเอาสองสองขาเป็นหลักคันสมมุติว่ามีคนใดคนหนึ่งจดผิดพลาดนะครับ เพื่อสิได้ความแม่นยำเนาะ ก็เบิ่งเบิ่งบรรยากาศการ ยกยางชั่งยางไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ถือว่า เป็นตลาดที่ ขายประจำนะครับ ขายประจำเลย สิบมื้อหรือสิบห้ามื้อเฮาสิมาร่วมกันเทื่อหนึ่งนะครับ อ่าพี่น้องเฮาก็มาเอาเงินกันอยู่นี่แหละครับ เงินสะพัดแต่ละปีในร้านนี่ก็บ่แม่นน้อยๆนะครับพี่น้อง อ่าปีปีหนึ่งก็ อ่าปีที่แล้วนะครับเงินสะพัดหมุนเวียนอยู่นี่ก็ประมาณ สิบแปดล้านนะครับสิบแปดล้านเพราะว่าแต่ละรอบแต่ละรอบนี้ อ่าเกือบล้านเกือบล้านบ่ได้ครับที่เฒ่าแก่เพิ่นเอาเงินมาซื้อเนาะ อ่าเพราะว่ายางแต่ละรอบนี่ปีที่แล้วนี่ก็ อ่าประมาณสี่สิบตันนะครับสี่สิบตันสามสิบตันนะครับสี่สิบห้าตันสูงสุดนะครับนี่แหละเขตบริเวณนี่คือเต็มเบิดเลยนะครับช่วงที่แบบสมาชิกเพิ่นเปิดนากันเบิดแล้วเนาะ อันนี้เปิดนายางใหม่มันก็เลยยางบ่ทันหลายปานใดนะครับ ปีนี้แฮงราคาสาม สามสิบบาทขึ้นไปนี่แฮงม่วนแล้วครับพี่น้องนี่ ถือว่าในรอบสิบปีนะครับในรอบสิบปีตั้งแต่กรีดยางมาเลยผมก็บ่เคยพอราคานี้คือกันนะครับสามสิบหกบาทนี่ คันเห็นสี่สิบบาทนี่แฮงสุดยอดเลยนะครับร้องเพลงใดก็ม่วนแล้วนะครับพี่น้อง อ่าไผมีสวนยางนะครับไผมีสวนยางปีนี้ก็บำรุงดูแลนะครับใส่ปุ๋ยให้มันแน่เนาะ ช่วงนี้ราคาปุ๋ยก็บ่บ่แพงนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ผมไปซื้อยูเรียนะครับเมื่อวานลดลงมาอีกแล้วนะครับยูเรียกระต่ายนี่ อ่า แปดร้อยห้าบาทนะครับแปดร้อยห้าบาทศูนย์ศูนย์หกศูนย์ กระต่ายนะครับแปดร้อยสามสิบบาทนะครับมงกุฎก็ลดลงมาอยู่แปดร้อยสิบบาทนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ฉะนั้นเฮาก็ ต้องนะครับให้ปุ๋ยมาแน่นะครับต้นฝนปลายฝนเนาะ บ่แม่นว่าสิกรีดแต่เอาน้ำยางมันซื่อๆนะครับเฮาก็ต้องบำรุงใส่ปุ๋ยมันนะครับ อ่าคันแต่สิกรีดเอายางน้ำยางซื่อปุ๋ยบ่ให้นะครับมันก็คล้ายๆคนบ่กินข้าวนะครับ เออเฮ็ดแต่เวียกนะครับแต่บ่กินข้าวบ่บำรุงมันก็เมื่อยมันก็จ่อยนะครับยางคือกันครับเฮาก็ต้องให้ปุ๋ยบำรุงมันแน่แน่เนาะ อ่าน้ำยางมันจังสิออกนะครับ บ่แม่นว่าเอาแต่แบบ ยาป้ายไปป้ายอย่างเดียวนะครับเออคันบ่มีปุ๋ยป้ายก็บ่ค่อยออกเด้ครับ เออฉะนั้นคันเฮา อยากให้น้ำยางมันออกดีถึงเราเอายางเอายามาป้ายนะครับ เราก็ต้องให้ปุ๋ยมันนำนะครับ เพราะว่า อ่ามันสิจั่งสิสมดุลนะครับคันแต่ว่าเราสิป้ายมันซื่อๆให้ยางมันออกหลายป้ายยานะครับ เออไปเร่งมันแต่ว่าปุ๋ยบ่ให้นี่ ยางเรามันก็โทรมนะครับ ฉะนั้นไผอยากป้ายนะครับไผอยากป้ายยาทายาอ่านะครับ ก็ต้องให้ปุ๋ยมันนำเนาะมันจั่งสิสมดุลกัน เออ เราป้ายยาทายาเราให้ปุ๋ยมันนำนี่อ่ายางมันก็บ่โทรมหลายนะครับ มันก็เลี้ยงเราไปได้โดนนะฮะ อ่าฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักการดูแลอ่ารักษาต้นยางให้เรานะครับ ให้ได้กรีดหลายๆปีเนาะ อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้เด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ